นี่ค่ะมาหาเห็ดแต่เช้าก็ไม่ได้คือเก่า ขนาดว่าเปลี่ยนมา 4-5 ป่าแล้วก็ ยังไม่มีสักดอก ฝนก็ตก พื้นก็ชุ่มแล้ว ไม่รู้จะออกให้ตอนไหน วังเวงเหลือเกินหาเห็ดปีนี้ ทุกปีนี้จะได้เห็ดแบบ ลงป่าไหนคือต้องได้แล้วไม่ต่ำกว่า2 ตะกร้า ปีนี้ลง5 ป่าได้มาดอกเดียว ป่าโล่งป่าโล่งจ้ะ เราไม่เข้าป่าลึกเพราะว่ามาคนเดียว หายังไงก็มาทะลุสนามบินคือเก่า ไป 3-4 ป่าบ่ได้จ้านี่ นี่ดู มาลูกรังแล้วทีนี้ ขับหาเห็ดไปหลายๆป่านี่แหละ อ้อมไปทั่วแล้วจ้าก็บ่ได้จักดอก เนี่ย ก็จะไปหาป่าใหม่อีก มื้อนี้มาผู้เดียว มาคนเดียวก็ ไม่ค่อยกล้าเข้าป่าลึกก็จะเข้าแต่ป่าโล่งๆ ป่าใกล้บ้านก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอก จากสนามบินจากบ้านมาสนามบินก็10 กิโลค่ะนี่เราก็ มาอยู่ข้างหลังสนามบินตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปนู่นค่ะเส้นข้างหน้านู่น ไปทะลุป่าใหม่อีกอยู่นู่นไปเรื่อยๆวันนี้ลูกชายไฟเขียวเราก็ไปได้เรื่อยๆ หาเห็ดไม่ได้ก็มาดูนก เจาะไม้ ปากคือแต่แข็งแรงเนาะเจาะไม้ได้เนี่ย เจาะจนเป็นรูเลย แข็งแรงจริงเลย เพื่อนบอกว่าอย่ามาหาอย่ามาหาเห็ดมันบ่พอได้เราก็มึนๆค่ะ อยู่บ้านไม่สุข พอเห็นอากาศชื้นหน่อยก็ ต้องลงป่า ไม่ได้สนหมากไม้นะสนเห็ดอย่างเดียว ไม่มีเลยจ้ะถ้ามันมีเนี่ยเวลาเราจอดรถปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นเลย แค่ขับรถข้างทางเราก็จะเห็น แต่อันนี้ก็คือแบบ ปีนี้คือยอมรับว่า โยนสู่ไม่มีเห็ดจ้า ถึงมีก็น้อยมาก เห็ดที่เคยเกิดป่าแล้วเป็น10 ลังเนี่ยก็จะเหลือประมาณ 5-6 ดอกแค่นั้น ต้องยอมรับว่าปีนี้ จังหวัดเราไม่มีเห็ดเท่าที่เคยเก็บมานะ เดินหาจนทั่วเลยจ้าขึ้นเขาลงเขา จากตีนเขาขึ้นไปบนยอดเขาจากยอดเขาลงมาตีนเขา เดินจนหอบ สุดท้าย ก็ได้ถุงเปล่ากลับบ้านคือเก่า ที่แน่ๆตอนนี้ก็คือ เดินจนหลงว่ารถจอดไหนก็ไม่รู้ เราก็ พยายามเดินหาถนนใหญ่อย่างเดียว จำไม่ได้แล้วว่ารถจอดไหนเดินจนวิน เดินจนวินจ้า ก่อนจะออกจากบ้านลูกชายบอกแม่ถังเดียวก็พอ มันไม่พอมีหรอก นี่ค่ะ บอกลูกว่าเผื่อมันฟุกลูก นี่จ้ะเอามาสัก2 ตะกร้า2 กระแป๋งใหญ่ นะ มีการบอกลูกว่าเผื่อมันฟุกเดี๋ยวไม่มีที่ใส่กลับ ลูกบอก เห็นไปทีไรกลับมาก็มีแต่ถังเปล่ากลับบ้าน วันนี้ก็ถังเปล่าอีกแล้วตะกร้าเปล่า กลับบ้านเหมือนลูกชายว่าอีก <laughs> ออกจากบ้านมาแบบไหนกลับเข้าบ้านก็แบบนั้นจ้าคือถังเปล่ามาถังเปล่ากลับ ไม่ได้อะไรจ้ากาอย่างลูกแดงก็ไม่ได้เห็ดก็ไม่ได้ นี่ฮะ ก็จะเข้าบ้านกลับไปกินข้าวอันนี้ เหนื่อยหาแล้วจ้าเดินละ5 6 7ป่าไม่มีก็คิดว่าปีนี้น่าจะไม่ได้จากมัน อาจจะต้องไปหาไกลๆจ้ะไกลจากบ้านเรา เป็น 30-40 โลนู่นแหละมั้งถึงจะมี ถ้าระยะ 10-15 โลนี่คงไม่มีแล้วจ้ะ